โอเค ในวิดีโอนี้เราจะไปปิด job mission ที่ สาม The Good Doctor กัน ในแบบที่ให้แน่ใจว่าเราได้ไอเทมครบ แล้วก็ได้ Special Action ครบทั้ง ห้า อันด้วยอึ๊บทีนี้เราจะต้องวิ่งย้อนกลับไปที่ สวัสดีครับ ผมขอรบกวนทั้งชุดนอนนะครับ พร้อมสปอนเซอร์ จี จี คีย์สโตร์ ดอท คอม เพจและเว็บไซต์ผู้ให้บริการบัตรเติมเงินเกมต่างๆ ทั้ง Steam Wallet iTunes Google Plus พี เอส เอ็น ง่ายๆ แค่เติมเงิน สั่งซื้อแล้วรับโค้ดได้ทันทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ชั้นที่หนึ่ง อือฮึ อือฮึ ทีนี้
Here, boy.
ตรงนี้ก็เป็น Special Action ด้วยเหมือนกัน
Are you dead yet?
คือเจ้ายามคนนั้น
That shirt reeks. I gotta get a spare uniform.
ทหารก็โอ้ยโย เจ้าทหารคนนั้น
Clearly, Doctor Hypatia's not seeing patients anymore.
มันแกล้งน้องหมาอยู่เนี่ย มันเป็นน้องหมาล่าเนื้อ คือน้องหมาล่าเนื้อถูกขังอยู่ เจ้าทหารคนนั้นก็พยายามแบบอะด้าดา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 ด้าใส่มัน เหมือนกับเด็กผีบ้านอะ เด็กผีบ้านในแบบที่เวลาเราแปะป้ายไว้ที่ตู้ปลาว่า ห้ามเคาะตู้ปลานะ มันก็แบบแม่ครับ ผมจะเคาะนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้น่ารักสำหรับทุกคน ผมน่ารักสำหรับแม่คนเดียว คิดภาพออกใช่ไหม นั่นแหละ นั่นแหละ แล้วก็ Special Action ของเราก็คือให้ช่วยน้องหมาออกมา ทีนี้มันเขียนเอาไว้ในบทความในเว็บวิกิ หรือที่จริงเขียนไว้ในเกมเลยด้วยซ้ำว่าให้ช่วยหมาล่าเนื้อออกมาเล่นงานทหาร ก็แบบนั้นทหารจะตาย อาจจะมีน้องหมาตายด้วยระดับหนึ่ง แต่ที่แน่ๆคือทหารตายแน่ๆ ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม บางครั้งเราเปิดประตูปั๊บ น้องหมาจะค่อยๆกลิ้งๆออกมา บางทียามก็พุ่งออกไปแล้วไปฆ่าน้องหมา บางทีน้องหมาก็ทะลุกระจกออกมา ด้วยความฮึดสู้อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ต้องมีคนตายแล้วเราไม่อยากให้มีใครตาย น้องหมาตายไม่น่าจะเป็นอะไร แต่ว่ายามตาย ถือว่าเป็นการทำให้เสียสถิติของเราที่จะฆ่าคน เราก็เลยจะโกง โกงเจ้า Special Action นี้ด้วยการกระดึบกระดึบไปก่อน เอ๊ะ ปล่อยมันแกล้งน้องหมาไปก่อน เราเคลียร์ในห้องนี้ให้เรียบร้อย อือฮึอ๋อ เราเดินไปบนนั้นได้เลยนี่ อ่าฮะฮะกึบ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  อันนี้เป็นห้องเก็บของแล้วใช่ไหม ห้องครัวมากกว่า เพราะไม่มีแต่ของกิน มีน้ำมันด้วย มีอะไรอีกไหม มันต้องมีตังค์ด้วยสิ ในนี้บอจอ บนโซฟาก็บอจอ ตรงนี้มีแต่ของกิน ของกิน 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 โอเค เรียบร้อย เราเคลียร์เรียบร้อยแล้ว ปิดประตูให้เรียบร้อย แล้วก็ อันนี้คือห้องที่เราจะมาปล่อยน้องหมานั่นเอง คือเราไม่ปล่อยจากประตูด้านหน้า เพราะว่าถ้าปล่อยจากประตูด้านหน้าปั๊บ ผมคันหัว เราจะหนีไม่พ้น <laughs> นั่นคือเหตุผลหลักเลย ไม่มีทางหนีรอดเลยดีกว่า คือน้องหมามันไวมาก แค่เรามายิงใกล้ๆ บางทีมันก็รู้แล้วว่าเรามาที่นี่เนี่ย ทั้งที่ผมย่อตัวอยู่ด้วยซ้ำ <gasps> อย่าไปเปิด นั่นไง ในนั้นมีกระดูกปลาวาฬให้เราเก็บด้วย ราคาหนึ่งบาท อยู่อันสองอันได้ อย่าเพิ่งไปยุ่งกับมัน เราต้องไปทำอย่างอื่นก่อนฮึบค่อยๆกระเด็บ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 อ๋อในนี้มีอะไรไหมอ๋อในนี้เป็นห้องน้ำที่ผมเอาไว้เก็บคนที่สลบ โอเค แล้วก็กระเด็บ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 เอออันนี้คือวิธีโกงของผม คือ Special Action บอกว่า ยามจะต้องน็อก และหมาจะต้องได้รับการปล่อย ผมก็เลยจะปล่อยหมา แต่ว่าผมจะไม่ให้หมาน็อกยาม ผมจะเป็นคนน็อกยามเอง มันก็น่าจะได้ปะใช่ไหม <laughs> เกมมันไม่ได้ฉลาดขนาดนั้นหรอก มันไม่รู้หรอกว่าผมเป็นคนน็อกยาม หรือว่าหมาเป็นคนน็อกยาม นั่นคือวิธีโกง Special Action ของเรานั่นเอง แต่ว่าผมต้องให้แน่ใจว่าถ้าหมาออกมาแล้วมันจะไม่เข้ามาในห้องนี้ ผมต้องปิดประตูให้แน่นอน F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  โอเค เอาเท่านี้ก่อน เราเรายังไม่ปล่อยหมา เพราะว่าปล่อยหมาคือขั้นตอนสุดท้ายเลย แต่ที่ผมต้องเคลียร์ยามก่อน เพราะว่าผมจะต้องหาทางลงไปห้องใต้ดิน แล้วมันจะต้องทำลายลิฟต์ให้เละตุ้มเป๊ะ ถ้าผมไม่จัดการเคลียร์ยามให้เรียบร้อยก่อน มันก็จะวิ่งมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับลิฟต์นะฮะ สบายสบาย คราวนี้เราก็ไปชั้นสี่ ไปตรงจุดที่ผมยังไม่ได้ไปสำรวจ เราสามารถกระโดดขึ้นไปบนนั้นได้ด้วยนะ ขึ้นไปเหนือห้องลิฟต์อีกทีหนึ่ง สำหรับใครที่ไม่ได้ปิดห้องลิฟต์กดตรงนี้เอาก็ได้ มันก็จะปิดประตู ขึ้นไปบนนั้นก็จะมีที่กดให้ลิฟต์ขึ้นไปชั้นบนสุดอยู่ดี เราอยู่ที่ชั้นสี่แล้ว อันนี้คือห้องที่ผมยังไม่ได้ไปในคราวที่แล้ว วิ่งซ้ายก็ได้วิ่งขวาก็ดี ผมวิ่งซ้ายแล้วกัน ทำไมถึงต้องวิ่งซ้าย ไม่รู้เลย <laughs> ก็บอกแล้วมันได้ทั้งสองทาง โอเค เราควรจะวิ่ง วิ่งทางนู้นง่ายกว่าหรือเปล่า โอเค เก็บของหน่อย มีอะไรให้ผมเก็บบ้าง มีพัดอยู่ตรงนี้อ่ะในนี้น่าจะเยอะอยู่นะ เอฟ เอฟ เดี๋ยวนะ พลังเต็ม มานี่ มานี่ โอเค ทำไมผมไม่ใช้ Dark Vision อ๋อ มัน โอเค รู้แล้ว <laughs> เพราะใช้แล้วมันสว่างจ้าจนมองไม่เห็นอยู่ดี แล้วก็รูน อันนี้อาจจะบ่นยาวกันนิดนึง ทั้ง Outsider บ่นขี้จุน แล้วก็ผมบ่นกับผมเองด้วย
I so enjoy watching history warp as words pass from the lips of one to the ears of another, imperfectly formed, Half understood, poorly remembered. In the years to come, the story of the Crown Killer will be twisted and bent, hammered like soft metal. By some accounts, a monster that had to be put down. By others, a victim of treachery. Preserved, because in the end, you found another way. But you'll always remember the truth, won't you? Your truth, at least.
Outsider พูดถึงตลกร้ายที่เกิดขึ้นใน mission นี้ตั้งแต่วิดีโอ part ที่แล้วแล้วด้วยซ้ำเกี่ยวกับความจริงในเรื่องราวของ Crown Killer คือทีแรกเอมิลี่หรือว่าโคโวก็ตามแล้วแต่เราจะเล่นตัวไหน เดินทางมาที่นี่เพื่อตามหาตัวโซคอลอฟพร้อมกับเปิดโปง The Crown Killer ด้วยว่าเป็นใคร เพื่อที่ประชาชนจะได้รู้ว่าไม่ใช่พวกเขา พวกเขาไม่ได้ฆ่าคน แต่ไปๆมาๆหลังจากสืบทราบความจริงแล้ว ก็อย่างที่เรารู้กันจากวิดีโอ part ที่แล้ว คุณหมอไฮเพเซียกลายเป็น The Crown Killer ซะงั้น แล้วตลกร้ายมันอยู่ตรงนี้เอง ตรงที่ไม่ว่าเราจะจัดการกับเธอยังไงก็ตาม เราจะไม่มีวันมีหลักฐานติดไม้ติดมือกลับไปให้ใครได้เห็นเลยว่าเราไม่ใช่ Crown Killer ใช่ไหม ถ้าเราลองคิดดูดีๆ สมมุติว่าเราตัดสินใจว่าจะฆ่าเธอทิ้ง คนที่รู้ความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็จะหายสาบสูญหมดไปจากโลก เพราะหมอวาสโกที่รู้ทุกอย่างก็ตายไปแล้ว แล้วถ้าเราฆ่าไฮเพเชียอีก เราจะไม่มีพยานบุคคล ไม่มีคนร้ายไปมอบให้กับประชาชน เราจะมีบทความเราจะมีเทปเสียง แต่ถ้าเราฆ่าไฮเพเชียซะ เราก็จะไม่มีหลักฐานยืนยันว่ามันมีบุคลิกที่สองเกิดขึ้นจริง ตามที่บันทึกเอาไว้ในเอกสารเหล่านั้น แล้วก็ยังไม่มีอะไรที่พิสูจน์ได้ด้วยว่าบุคลิกที่สองคือ Cloud Killer ออกไปเที่ยวไล่ฆ่าคน หรือต่อให้ในกรณีที่เราไม่ฆ่าไฮเพเซีย เราก็เพิ่งเอา counter serum ฉีดให้เธอไป ทำลายบุคลิกที่สองของเธอไปอยู่ดี แล้วเธอก็จำผีบงผีบ้าอะไรไม่ได้เลยด้วยซ้ำ เธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเกิดบุคลิกที่สองบนตัวเธอแล้วกลายเป็น Cloud Killer ดังนั้นเธอก็ไม่สามารถเป็นพยานให้เราได้เหมือนเดิม เหนือสิ่งอื่นใดที่เราไม่ฆ่าไฮเพเซียก็เพราะว่าเราต้องการให้เธออยู่ทำเรื่องดีๆต่อไป เธอเป็นคนดี เธอเป็นความหวังของหมู่บ้าน เธอเป็นคุณหมอคนเดียวในตอนนี้ที่พยายามคิดค้นวัคซีน เพื่อที่จะช่วยโรคระบาดที่เกิดจากยุง แถมยังเป็นเพื่อนของโซคาลอฟอีก เราจะเอาผิดเธอให้ได้จริงๆเหรอ ใช่ไหมเขย่าแขน หลักฐานเป็นชิ้นเป็นอันที่จะเอาผิดเธอก็ไม่มี หรือถ้าเกิดพยายามจะลงทัณฑ์เธอจริงๆแบบศาลเตี้ย แล้วใครจะผลิตวัคซีนรักษาเจ้าโรคยุงผีบ้ากัน สรุปก็คือไม่ว่าจะยังไงเราจะไม่สามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเราได้อีกแล้ว ต่อจากนี้อาจจะไม่มี Cloud Killer ไปฆ่าใครอีกแล้วก็จริง แต่จากที่เคยมีมาก่อนหน้านี้ คดีเหล่านั้นจะไม่มีการปิดคดี จะไม่มีความคืบหน้า แล้วตลกร้ายก็อยู่ตรงที่จากนี้ไปก็เลยจะกลายเป็นว่าประชาชนทั่วทั้งอาณาจักรแห่งหมู่เกาะจะสามารถเชื่อเรื่องราวของ The Cloud Killer ในแบบที่ตัวเองอยากจะเชื่อได้ และในเมื่อไม่มีหลักฐานอะไรใหม่ๆมานำเสนอเพื่อเปลี่ยนแปลงความเชื่อนั้น ทุกคนก็จะเชื่อในแบบที่ตัวเองอยากจะเชื่อ แล้วก็จะเชื่ออย่างนั้นไปตลอด ในแบบที่เราไม่สามารถไปพิสูจน์ได้เลยว่าสิ่งที่เขาเชื่อนั้นผิดหรือถูกไปจากความเป็นจริงที่เกิดขึ้น แล้วนี่คือความหรรษาในชีวิตของ Outsider จอมขี้จุ้น คือการได้เฝ้ามองประวัติศาสตร์ เฝ้ามองสังคมมนุษย์ ซึ่งมันเป็นสังคมที่ในทุกๆเรื่องจะมีความจริงเพียงแค่หนึ่งเดียว แต่ทุกคนในสังคมต่างเชื่อ เฉพาะในส่วน เฉพาะในเรื่อง เฉพาะในแบบที่ตัวเองอยากจะเชื่อเท่านั้น ผมวนจบหรือยัง จบแล้วใช่ไหม โอเค มันก็เชื่อมต่อมาอีกด้านหนึ่งอยู่ดี อ่า อันนี้ก็ไม่ต่างกัน โอเค เรียบร้อย ทีนี้ อันนี้คือประตูที่เราวิ่งออกมา แต่เราจะโดดลงไปตรงนี้ เฮ้บ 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 มันจะมีคนเล่นไพ่อยู่ตรงนี้ เงิน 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 กล้วย โอเค แล้วก็กระดูกปลาวาฬ อืม เอ้ย ทำไมไม่มีอะไร โอเค ตรงนี้จะมีทหารยามอยู่ ผมไม่อยากไปยุ่งกับมัน เพราะว่าไม่มีประโยชน์ที่เราจะไปตรงนั้น มีแค่อาหารให้กินเล็กๆน้อยๆกับหนังสือเล่มหนึ่งเองมั้ง แล้วก็ยามคุยกันประมาณว่าแบบ ทำไมต้องส่งทหารสองกองมาถึงที่สองกอง ทำไมต้องส่งทหารถึงสองกองมาคุมคุณหมอแค่คนเดียว ไม่เข้าใจ แต่พอเข้าใจว่าลุก อลุก
Situation.
อดุกดูก้าผีบ้าต้องการให้ มีคนมาคุม
Squad assigned to Addermire to watch one one.
ไฮเพ เชียจริงๆ แต่เขาก็ยังงงว่าสำคัญอะไรกันนักกันหนา คือสองคนนี้คุยกันนั่นเอง
Yes, sir. Martel asked why we're not out bashing the howler.
แล้วตรงนั้นจะมียามอีกสามคนกำลังเล่นกล้องส่อง
I wouldn't give for an entire squad that never asked questions.
ทางไกลอยู่ที่มุมตรงนู้น
It is odd, sir.
มันจะยังไม่ เดินออกมาจนกว่าเราจะไปใกล้ๆให้มันคุยกันเรียบร้อยก่อน
There aren't even any patients here anymore.
อีกสองคนจะเดินออกมาแล้วก็
The men don't understand what's so important about Doctor Hypatia.
อีกคนนึงจะยังเล่นกล้องต่อไป มีหนังสืออยู่ตรงโต๊ะตรง นั้น
What should I say when it comes up?
ผมไม่ลง ไปตรงนี้ ไม่มี ประโยชน์ที่ผมจะลงไป
Next time someone mentions it, just tell them that the Duke will have us flayed alive if anything happens to her.
มีหนูด้วย ไม่เอา ที่ผม จะต้องไปจริงๆคือตรงนี้
Clear enough.
ขึ้นไปสูงอีกนิดนึง เหม็นเหม่มาก แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้คือห้องลิฟต์นั่นเอง เฮ้ย เพื่อมาเก็บนี้ โอเค อึ๊บ อึ๊บ สำหรับใครที่ไม่ได้มาทางนี้ จะมาจากในลิฟต์ก็นี่เลย กดลิฟต์ อ๋อไม่ใช่ กดอย่างที่บอก กดเจ้าปุ่มนั้น นี่ มันก็จะพามาบนสุดตรงนี้ได้เลย อ่า แล้วก็ อันนี้คือวิธีเข้าห้องใต้ดิน จำได้ไหม ที่พะโลงโจเคยบอก ถ้าเราจะตามลงไปก็คือ ที่จริงเรายืนอยู่บนตู้ลิฟต์เลย แล้วเราฟันให้หล่นลงไปพร้อมตู้ลิฟต์ด้วย ก็ไม่เป็นไร เราจะไม่บาดเจ็บไม่ตายอะไรทั้งสิ้น หรือว่าจะกระโดดกล่องตรงนี้ ที่มันสลับเป็นฟันปลาลงไปข้างล่างก็ได้ แต่ผมจะไม่ทำทั้งสองแบบ ที่ผมจะทำก็คือ ฮึบ ฮึบ มาเก็บบนชามในรังนกตรงนี้ก่อน มันแข็งเป็นหินเลยแฮะ แล้วก็ ขอให้ได้ผลทีเถิด จำยามที่ผมเหลือไว้คนหนึ่งได้ไหมอ่ะนั่นไง อ่า ตรงนี้ โอเค จัดมุมเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้เป็น achievement ไม่ใช่ special action ของ mission นี้ แต่ว่าเป็น achievement ของ Dishonored สอง เลย คือการให้เรากระโดดลงไปน็อกศัตรูไม่ว่าจะเอามีดจิ้มหรือว่าเอาหัวโหม่งพื้นก็ตาม จากจุดที่สูงที่สุดของสถาบัน ซึ่งก็คือหลังคาที่ผมกำลังยืนอยู่ตรงนี้นั่นเอง แล้วทหารที่ยืนนิ่งๆ ทหารที่เป็นเป้าที่ดีที่สุด ก็คือทหารที่ผมเว้นเอาไว้ ทหารที่ผมยังไม่จัดการ คือเจ้าหมอนี่นั่นเอง <laughs> เอมิลี่ถึงกับร้องเองเลยด้วยว่าอ้านึกว่าเธอจะตายเองซะแล้ว อ่ะ โอเค นี่เป็นการโกงความตายชัดๆเลยนะเราจะต้องตายไปด้วยแล้วที่จริงใช่ไหมเอออึ๊บ จับอยู่กับเพื่อนเจ้าเลย แล้วนี่คือ โอ๊ย จังหวะพอดิบพอดีที่เราจะลงมาชั้นหนึ่งด้วยพอดี ผมปิดประตูก่อน เออ ไม่งั้นเดี๋ยวน้องหมาออกมาเมื่อไหร่แล้วเป็นงานงอกเลย นี่ไง ถ้าเกิดว่ายังมีเจ้ายามเดินแกล้งน้องหมาอยู่นะ มันก็จะเห็นตรงนี้ด้วย เปิดประตูได้ไหมอ่า เปิดไม่ได้แล้ว ลิฟต์พัง ต้องเข้าทางไหนแล้วทีนี้ เอ๊ะ นั่น อึ๊บ โอเค นี่ เสียงดนตรีผมยังดังอยู่เลย เออ โอเค อึ๊บ อ่า นี่คือเขตน้ำท่วมขังที่พะโลงโจเคยพูดถึงไว้ ที่เก็บของล้ำค่ามากมาย รูปภาพของแอนตอนโซโคลอฟเขาว่าตัวเองเหรอเนี่ย รูปที่สามจากทั้งหมดสามรูปใน mission นี้ รุ่น หนังสือเอาทำไมรุ่น เออ เงิน หนังสือ กดไปแล้ว น่าจะเท่านี้ทั้งหมดแล้ว เนาะ อืมฮึโอเค เรียบร้อย แล้วก็หนีขึ้น ตกใจนึกว่าหนู อึ๊บ จะขึ้นได้จากทางไหนเนาะ อึ๊บ รูนั้นใช่ไหม อ่าฮะ ไอ้หยา มันขึ้นลำบากอะ นั่นไง อืมฮึ อืมฮึ นั่นไง ผมก็ว่าผมขึ้นได้แล้วนะ ทำไมมันยังตกลงมาอีก อ่า นี่ไงมันจะมีฟันปลาอยู่ใช่ไหม บิงออกไปเลยได้ไหม โอเค แล้วก็ต้องทำในเรื่องสุดท้าย ตรวจสอบ โอ้ย ตกใจหมด โอเค ไม่มีรูหรือว่าโบนชามเหลือให้เราต้องเก็บแล้วเนาะ แล้วก็ไปปล่อยน้องหมากัน ผมเก็บเงินตรงนี้ไปหรือยัง โอเก็บไปแล้วเหลือแต่กล้วย ฮึบ เพิ่มมาหน้าไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัย เปิดประตูนี้ ปิดมัน แล้วเปิดใหม่ให้มันไปด้านหลัง ไม่งั้นเราจะบลิงก์มาติดมัน เอฟ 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 มันรู้แล้วว่าผมอยู่ตรงนี้เนี่ย อ่า เอี้ยวตัวไปเปิด เอ๊ะ ปิดหรือยัง โอเค ผมจะกั้นหายใจทำไม โอเค ผมเห็น ผมไม่ยืนรอดูว่ามันจะมาไหม เพราะมันมาแน่ แล้วถ้ามันมา ผมจะสวยสุดๆเลย ดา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  <laughs> ชอบเพลงชมมัด แล้วก็กลับไปที่ห้องของ ด็อกเตอร์ไฮเพเชีย คุณหมอไฮเพเชีย อะเคมิสไฮเพเชีย อีผีบ้าผีบอ เพราะว่ามันเป็นจุดที่เราสามารถกลับบ้านได้ง่ายที่สุดอะ อุ้ย โอเค หลับสบายแล้วซี่ บอกแล้วว่ายาค่าดี แล้วก็เก็บไอเทมตรงนี้ อ่ะฮะ แล้วก็ใช้โดมิโนเตรียมเอาไว้ คือถ้าเรามาตรงนี้จากจุดที่อยู่ตรงนั้น ตรงจุดที่เรากระโดดสูงลงมาเมื่อกี้นี้ มันจะต้องเจอเจ้าป้อมปืนตรงเนี้ย ฉายแสงลงไปตรงบันไดตรงนั้น แล้วเราก็จะต้องหลบยากมากๆแน่ๆ แล้วเจ้าหมอนี่มันก็จะหันหลังให้กับกำแพงอยู่แบบนี้ ก็ล็อกคอยากสุดๆไปเลยเนี่ย เพราะฉะนั้นผมจะรอเล่นงานเจ้าหมอนี่ ไม่ใช่สิ จะเล่นงานเจ้าหมอนี่นี่แหละ แต่ว่าใช้ลูกดอกยาสลบตอนที่เจ้าหมอนั่นไปหลบอยู่ตรงนั้นแล้ว เพราะว่าถ้าผมเล่นงานมันตอนนี้ มีโอกาสที่มันจะสลบแล้วตกไว้ข้างล่างตาย เคยมาแล้ว บางทีมันก็ไม่ตก บางทีมันก็ตกเนี่ย เอาแน่เอานอนไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมไม่ชัวร์ผมรอมันไปไกลๆกัน เราจะได้เห็นระบบของโดมิโนด้วยก็คือ ต้องรอให้คนทางขวาสลบก่อน ผลของมันถึงจะพุ่งไปหาคนทางซ้ายเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้ามันยืนคู่กันมองหน้ากันอยู่ เราเล่นงานแบบนั้นไม่ได้เนี่ย มันจะเห็นศพของเพื่อนมันล้ม ยึบ ยึบ โอเค ไม่มีตังค์ เจ้าล่ะ เจ้ามีตังค์ไหม เจ้าก็ไม่มีตังค์ อืม น้ำมันประวัติ
This wool, it itches like mad.
โอเค เหลือตัวข้างล่าง อีกตัวหนึ่ง
Why can't I wear my regular clothes?
เฮ้ โอเค อันนี้มันดูง่ายกว่ากันมากๆเลยเนี่ย <laughs> ง่ายกว่ากระโดดจากที่สูงๆ ตอนกระโดดจากที่สูงๆนี่กดรัวยิบๆเลย อ่า โอเค ทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว เมแกนน่าจะมาแล้วด้วยเหมือนกัน อึ๊บ นั่นไง จ๋าจ้ะ
I'll lay low until you're finished.
หืม จะพูดกับข้าหรือเปล่า อะไรกระโดดขึ้นเรือแล้วนี่
Can we leave this place yet?
นะ
I don't like it. Ready now?
Yes. Let's get back to the ship.
แล้วเราก็จะอัปเดต เรื่องราวทั้งหมดให้เมแกนฟัง
Did you find Sokolov?
No, but Hypatia was the crown killer.
What? I don't believe you.
The Duke tricked her into injecting herself with a flawed version of her serum. It changed her, but there was an antidote, so she's alive. If she remembers the murders, she'll have to deal with that.
What about Sokolov?
They gave him to a man named Kirin Jindosh. Do you know him?
Everybody knows him. The grand inventor of Serkonos.
Then he's next. Let's hope Anton's all right.
โอเค ก็เรียบร้อยไปตามประสา ไอ้นู่น ไอ้นี่ ไอ้นี่ ไอ้นั่น ศูนย์หมด โบเบได้เครื่องหมายถูกสองอัน กราฟไปทางมุมขวา ฮึม มันน่าเจ็บใจอย่างนี้ทุกทีเลยนะ ทุกครั้งที่ผม cast save ที่ cast จะได้เงินน้อยกว่า save ที่เอาไปวิ่งเล่นทดลองเพื่อศึกษาฉากทุกทีเลยเนี่ย อีก save หนึ่งที่เอาไปทดลองฉากผมได้เงิน สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ อันนี้ได้แค่ สองพันหนึ่งร้อยสิบแปด เท่านั้นเอง แต่ไม่เป็นไร หลังๆเงินเราคงเหลืออยู่แล้ว แต่ว่าไอเทมที่เหลือก็ได้ครบดีอยู่ ได้ rune หก สัญลักษณ์ของ Outsider หนึ่ง Bone Charm ห้า ภาพเขียน สาม แล้วก็มีบูปรินท์พิมพ์เขียวอีก สอง ที่เหลือเป็น Special Action ที่มีอยู่แค่ ห้า อัน แต่ว่าเยอะมากๆกว่าจะทำให้สำเร็จ เอาไปทีละอันก่อน อันแรกเลยให้เราว่ายน้ำไปเก็บไอเทมที่เรือที่มันอับปางอยู่ในตอนต้นของ mission เลย ข้ามอันที่สองมาก่อน อันที่สามคือการที่เราช่วยปลดปล่อยคุณหมอไฮเพเชียจากการถูกครอบงำนั่นเอง อันที่สี่คือการได้ไปเจอห้องใต้ดิน อันที่ห้าคือการปล่อยน้องหมาออกมาจัดการกับคุณยาม แต่เราชิงจัดการคุณยามก่อนแล้วนั่นเอง ส่วนอันที่สองนี่แหละ เป็นอันที่วุ่นวายสุดๆ เพราะว่าประกอบไปด้วยหลายเงื่อนไขกว่าจะได้หนึ่งอัน คือต้องช่วยภารโรงโจ ต้องไปอ่านจดมงจดหมายตรงนู้นตรงนี้ ต้องได้คุยกับคุณหมอวาสโก แล้วก็ต้องเก็บเบาะแสเกี่ยวกับ The Cloud Killer ให้ได้มากที่สุด โดยที่ไม่ได้ไปยุ่งกับการเห็น Cloud Killer โผล่มาตัวเป็นๆ มันเลยต้องทำหลายเรื่องมากๆกว่าจะได้เจ้า Special Action อันนี้ แต่ไหนๆก็ไหนๆ ได้แล้วก็พอใจแล้ว ไปดูกันต่อเลย กลับไปที่เรือของเราสิแบบนี้
In his day, Sokolov was Dunwall's genius. He transformed our city with his inventions. Electricity for the factories and carriages racing along above the streets. As I grew up, his buzzing and glowing devices kept me safe. His stories always made me giggle, and his outrageous conversation shocked aristocrats and overseers alike. Now, all these years later, Kirin Jindosh is Karnaca's genius. A mad inventor who has given the Duke sinister machines that move like people but aren't. Clockwork soldiers that fight and kill.
I've got to find out where Sokolov's being held and bring the old man back alive. Rescue one genius and cage the other before he creates an army of clockwork soldiers.
อืม ขออีกห้านาที <laughs> เดี๋ยวไปคุยกันตรงเมื่อกี้ก่อนเนาะ หลังจากเอมิลี่อัปเดตทุกๆเรื่องที่เกิดขึ้นที่สถาบันให้กับเมแกนฟอสเตอร์ได้รู้ เราก็ยังบอกกับเธอด้วยอีกว่าตอนนี้โซคลอฟถูกลักพาตัวเปลี่ยนที่ไปอีกแล้ว ไปอยู่กับผู้ชายที่ชื่อว่าจินดอสแทน ในเทปเสียงของเจ้าอดุกผีบ้ามันพูดถึงด้วยว่าตอนนี้จินดอสกำลังพยายามขโมยข้อมูลความรู้ทุกอย่างที่โซคลอฟมีอยู่ พอพูดถึงจินดอสให้เมแกนฟัง เมแกนฟอสเตอร์ก็บอกว่าใครๆก็รู้จักเจ้าหมอนี่กันทั้งนั้น เป็นซุปเปอร์ซุปเปอร์ซุปเปอร์อัจฉริยะอยู่ที่คานากานั่นเอง แล้วในฉาก title เอมิลี่ก็ลำพึงลำพันให้เราได้รู้ว่าอาณาจักรแห่งหมู่เกาะเจริญรุ่งเรืองเต็มไปด้วยเทคโนโลยีที่ทั้งหมดล้วนสร้างขึ้นจากฝีมือของโซคาลอฟ ในยุคสมัยของเขา โซคาลอฟถูกยกย่องว่าให้เป็นอัจฉริยะแห่งยุคสมัย แล้วยุคสมัยนั้นก็ผ่านพ้นไป เพราะว่าตอนนี้ที่จริงโซคาลอฟเองก็เกษียณอายุไปแล้วด้วยซ้ำ มาในตอนนี้มาในวันนี้มาในยุคนี้ ชายที่ถูกยกย่องว่าเป็นอัจฉริยะแห่งยุคสมัย ก็คือชายที่ชื่อว่าจินดอสแทนแล้ว จากหนังสือที่เราเคยอ่านตามฉากจะมีการพูดถึง ผลงานการสร้างสรรค์ของจินดอสที่เขาสร้างหุ่นยนต์ Clockwork Soldier ขึ้นมาเพื่อต่อสู้เพื่อฆ่าเพื่อปกป้องเพื่อเป็นบริการดเพื่อเป็นทหารให้กับเจ้าอดุกลูก้าผีบ้า แล้วนั่นคือเป้าหมายของเรา เราไม่ได้ไปจัดการเจ้าทหาร Clockwork ผีบ้า แต่เราไม่ต้องการให้มันมีมากเกินไป เราไม่ต้องการให้มันมีเป็นชิ้นเป็นอัน เราไม่ต้องการให้เจ้าอดุกมีกองทัพ เราจะไปจัดการกับจินดอส และเราต้องการที่จะช่วยโซคาลอฟกลับมาด้วย คำพูดของเอมิลี่ก็เป็นไปตามเนื้อผ้าในลักษณะที่ว่าเดี๋ยวเราจะช่วยอัจฉริยะคนหนึ่งแล้วกักขังอัจฉริยะอีกคนหนึ่งที่จริงถ้าเล่นในโหมดของโคโวโคโวก็จะพูดประโยคนี้ด้วยเหมือนกันแต่ที่เก๋ไปกว่านั้นก็คือโคโวจะก้าวร้าวกว่านิดหน่อย คือโคโวจะบ่นๆว่าเขาเคยได้รับตำแหน่งเป็นนักดาบที่เก่งที่สุดของคานากาเป็นนักดาบที่เก่งที่สุดของอาณาจักรแห่งหมู่เกาะเลยด้วยซ้ำและจู่ๆเจ้าทหาร Clockwork Soldier นี้ก็มาในหนังสือเขียนว่ามันเก่งนักเก่งหนาเก่งในระดับที่ไม่มีใครสามารถสู้ได้นักดาบทั่วไปไม่มีความจำเป็นอีกแล้วใช้เจ้านี่ดีกว่าอย่างนั้นเหรออย่างนั้นใช่ไหมอย่างนั้นขอท้าประลองดูหน่อยขอไปสู้กับเจ้า Clockwork Soldier กันหน่อยนั่นคือคำพูดของโคโวถ้าเราเล่นเป็นโคโว แต่เราเล่นเป็นเอมิลี่ <laughs> วิดีโอนี้เป็นเอมิลี่วิดีโอหน้าก็ยังเป็นเอมิลี่ mission หน้าก็ยังเป็นเอมิลี่แต่ต่อให้ผมเล่นเป็นโคโวเราก็เล่นแบบลอบเร้นอยู่ดีเราคงไม่ได้ไปปะดาบสู้กับหุ่นยนต์พวกนี้อยู่ดี อ่ะโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิดีโอ part หน้าเฉพาะตอนนี้เฉพาะวิดีโอนี้สวัสดีครับผม